สวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมได้รับข้อมูลเกี่ยวกับ ซีซั่นสองที่จะถึงนี้นะครับ ก็ถือว่ามีอัปเดตค่อนข้างหลายๆอย่างเลย แล้วก็ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมปกคลิปผมถึงตั้งว่า มีคนบ่นเรื่อง patch โอเค เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัว patch ก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะบอกว่าทำไมคนถึงบ่นนะครับ บางส่วนก็ถือว่าดีนะ แต่บางส่วนก็ เอ่อค่อนข้างที่จะแบบปรับตัวได้ยากครับ ทำให้คนเลยแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ patch ที่จะมาเนี่ยมันจะชูเราให้เรากลับมาสนใจเกม หรือเราจะรู้สึกแย่กว่าเดิม ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ผมจะเริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะครับ ก็คือตัวอาวุธเนาะ patch อัปเดตนี้นะครับ ก็มีปืนเข้ามาประมาณ ห้าถึงหก กระบอก กระบอกแรกก็คือ อาร์ค ครับ ก็เหมือนเดิมเป็นพวกซีรีส์ ห้าจุดห้าหก ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเกมนี้ถึงนิยม อัพ ห้าจุดห้าหก เข้ามาเยอะมากๆ คือปืนอื่น ที่ใช้กระสุนอื่นๆอ่ะ มันน้อยมากเลยนะ อัพเข้ามาความหลากหลายก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าตระกูลฟอร์ก็ถือว่ามีอัปเดตมาบ้าง ก็ยังดีครับ ก็มาดูความน่าสนใจของตัวอาร์คกันก่อน ถ้า ให้ไป compare นะครับ เป็น bullpup ผมคงไป compare กับ เอ็ม ดี อาร์ ซึ่งความน่าสนใจของตัว อาร์ค ก็คือตัว อาร์ค เนี่ยมี Head Recoil ที่ดีกว่ามาก แล้วก็ Fire Rate เจ็ดร้อยห้าสิบ ถือว่าก็ไม่ดีไม่แย่ ถือว่าน่าสนใจระดับหนึ่ง แล้วตัวรางข้างบนถอดได้ครับ ก็ติดกล้อง Red Dot ติดอะไร แล้วที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆอย่างหนึ่งคือ stat เริ่มต้นมันถือว่าดีเลยครับ เจ็ดสิบ หกสิบ กว่าๆตั้งแต่ต้นยังไม่ได้แต่งอะไรเลย ผมไม่แน่ใจว่าตัว forward grip ข้างหน้าสามารถถอดได้ไหม แต่ถ้าต่อให้ถอดไม่ได้ stat เริ่มต้นมันดีอยู่แล้วครับ ปืนก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าจะแพงไหม แต่มาตอนแรกผมว่ายังไงก็แพง เหมือนพวก เอ็ม ซี เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย มาแรกๆแพงหลังๆเดี๋ยวก็ถูกลงครับ ถ้าเกิดปืนไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ต่อมาครับ อันที่สองก็เป็น เอส จี ห้าห้าศูนย์ เอส จี ห้าห้าศูนย์ เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือแค่ fire rate ก็แย่แล้ว ระยะก็ไม่ได้ถือกับว่าดีมาก ระยะประมาณ สี่สิบ กว่าๆ ก็ ถ้าไปเทียบกับ เอ่อ อาร์ค ก็อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่า มันก็ถ้าเกิดเล่นเอาชอบมันก็เล่นได้ครับ มันก็พอเล่นได้เนาะ เล่นเอาสนุกเล่นเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะถามว่าดีไหม ในสายตาผมแค่ตัวเลขนะ เอาแค่ตัวเลขออกมาก่อนคือไม่ดีครับ ดังนั้นก็ไม่มีจุดเด่นอะไรให้ชูมาก กระสุนที่ใช้ก็เป็น ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า เหมือนกัน อ่า ต่อไป ก็เป็นปืน พี ซี ซี เก้า เป็นกระสุนลูก เก้า มม เก้าคูณสิบเก้า นั่นแหละ fire rate อยู่ที่ หกร้อย ก็ ถือว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เพราะว่ายังมีส่วนที่ให้ไปเทียบกับตัว เอ็ม พี ห้า หรือ เอ็ม พี เอ็กซ์ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ถามว่าน่าเอามาเล่นไหม มันก็ระดับหนึ่งครับ เพราะว่าทรงปืนมันก็เท่ดี แต่ในเรื่องค่าตัวเลขก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น อาจจะไม่ได้เข้า meta อาจจะเป็นปืนหนู ปืนเล่นขำๆอะไรเงี้ย ก็จะขอข้ามไปแล้วกัน เพราะว่าอย่างว่าตัวปืนมันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น จี สาม อ่า มาแล้วกับปืนที่ใช้กระสุนอื่นสักที กระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าหนึ่ง ก็พวกซีรีส์ เอ็ม แปดสิบ เอ็ม หกสิบสอง เอ็ม หกสิบเอ็ด ครับ จี สาม เนี่ย ความน่าสนใจของมันคือ recoil ที่พอแต่งออกมา มันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบหก ถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดสิบหก recoil แนวข้างประมาณ หกสิบ กว่าๆ แต่ fire rate มันต่ำมาก อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ ก็พอเข้าใจได้ เพราะมันเป็น เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าหนึ่ง ถ้าให้มันลั่นเร็วมันก็จะโกงเกินไป แต่การคุม recoil ระดับ เจ็ดสิบ สำหรับปืนที่แรงขนาดนี้ ค่าเจาะเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ แต่ตัวแต่ตัวที่ทำให้มันน่าจะ balance ได้คือ fire rate ที่ สี่ร้อยหกสิบ ครับ ยังไม่ยังไม่ได้ดูในส่วนของเอ่อ fire power นะ ว่าเป็น mid high เป็น high หรือว่าเป็น mid low เพราะว่าถ้าเป็น mid low ก็คิดหนักอยู่ครับ fire rate สี่ร้อยหกสิบ ไปยิงจริงก็ไม่ได้ดี มันมันไม่ใช่ไม่ได้ดี คือกลางๆอะครับ ด้วยความที่มันมองได้สองแง่ คือถ้า fire rate ต่ำ ข้อดีคือคุณจะสามารถคุมปืนได้ง่ายขึ้น แต่ถ้า fire rate มันสูงไปมันก็จะคุมไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย แต่ สี่ร้อยหกสิบ ไม่แน่ใจว่ายิงระยะประชิดจะสู้ลูกห้าได้ไหม อ่า เพราะว่าถ้าเรายิง หกหนึ่ง เข้าหัวมันก็อาจจะต้องใช้สองนัดหรือเปล่า อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ต้องไปลองตอนเข้าเซิร์ฟจริงครับ หรือเข้าเซิร์ฟ test อย่างเงี้ย ยังไงมันก็น่าจะมีการปรับ nerf หรืออะไรก็ตาม ว่ากันไป ต่อไปกระบอกต่อไปนะครับ เอ็ม เค สิบสี่ ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวปัญหาหลักๆเลย เพราะ fire rate เจ็ดร้อย คุมปืนอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แนวข้างก็ประมาณ หกสิบ กว่าๆ ตัวปัญหามันจะอยู่ที่คนอ่ะจะเอาใส่ red dot ไปยิงระยะใกล้ fire rate เจ็ดร้อยนี่คือปีศาจเลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ลูก หกหนึ่งหรอก แค่ลูก หกสอง ผมก็ผวาละ armor damage โคตรเยอะ fire rate ไปอีก เจ็ดร้อย คือถ้าระยะใกล้อะต่อให้คุณเอ๋อแค่ไหนมันก็มันก็ไม่ควรพลาดมากไปกว่า สองสาม นัดหรอกครับ ระยะใกล้ยังไงมันเอาอยู่อยู่แล้ว ส่วนระยะไกลมันก็มันก็คงกินอยู่แล้วแหละ มันเป็นพวกปืน marksman นะเนาะ ระยะไกลผมว่าระยะปืนน่าจะสัก ห้าสิบถึงหกสิบ บวกๆอ่ะ อ่า ในตัวเลขก็น่าจะเห็นนะ แต่ว่าในจอผมมันเล็กไปนิดนึง ผมเลยมองไม่เห็น แต่ยังไงก็น่าจะเป็น meta ครับ ถ้าไม่โดน nerf ส่วนราคาลูกขึ้นแน่นอน ผมว่ายังไงคนก็ต้องการเล่นในช่วงแรกๆ คนที่คิดเรื่องดองกระสุนก็น่าสนใจครับ แต่แต่ยังไม่รู้นะว่าลูกหกหนึ่งจะขายได้ไหม คุณจะดองไว้ใช้หรือดองไว้ขายก็ตัดสินใจกันเอาครับ แต่หกสองอ่ะได้ขายแน่ๆแหละ ราคาอาจจะขึ้นแน่ๆในช่วงแรกๆ ก็เตรียมดองกันไว้ครับ อาจจะไม่ต้องรีบขายเนาะ สำหรับเหล่าพ่อค้าทั้งหลายนะ อ่ะทีนี้ต่อมา Marlin Lever Action อันนี้คือมันไม่มี stat มาให้ผมดูในคลิป ผมเลยไม่มั่นใจว่ามันมีระยะอะไรเท่าไหร่ แต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งคือมันน่าจะใช้ลูก เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสี่ ซึ่งก็คือลูก Mosin มันไม่น่าใช้ลูก อ่า เจ็ดจุดหกสองคูณห้าหนึ่ง ที่เป็นของพวก อ่า False อันนี้น่าจะเป็นลูก Mosin มากกว่า ซึ่งความน่าสนใจก็คือ มันอาจจะ chamber เป็นนัด get ไหม แบบใส่กระสุนเป็นเหมือนลูกซองอะ่ะ มันทำให้น่าเล่นมากเลยนะสำหรับพวกแบบ เอ่อ เอากระสุนเข้า safe อ่ะ แล้วมายิงหัวคนใน map อ่ะ เออ พวกหนูอย่างเงี้ยจะชอบมาก ซึ่งผมจะกลัวมากๆ มันจะซ้ำรอยกับ เอส วี ที ยู ไหม อ่า ก็ต้องรอดูนะ เพราะว่าผมยังไม่รู้เรื่องของระยะกับ Fire Power ปืนครับ แต่แค่มันยัดลูกได้อย่างงี้มันก็น่าเกลียดแล้วอะ <laughs> ก็ไม่น่ามีอะไรมากเกี่ยวกับปืนนี้ แต่ส่วนส่วนตัวผมชอบปืนนี้เพราะมันเท่ครับ มันมันคลาสสิกอะมันเก่าดี มันเป็นปืนแบบเชี่ย Lever Action อะคุณยังไงมันก็ต้องโดนป่ะ มันต้องมีสักแมตช์แหละที่ผมเอาไปเล่นในไลฟ์อ่ะ ไปต่อไปกันเลยดีกว่า อ่า อันนี้ผมจะเป็นการ compare stat ของปืนทั้ง สาม กระบอกนะ ระหว่าง จี สาม เอ็ม เค สิบสี่ แล้วก็ Fault Fault เนี่ย ก็เหมือนเดิมยังมีปัญหาในเรื่อง recoil ที่คุมโคตรยากทำให้อาจจะโดนปัดตกไปเวลามาเทียบกับ สอง ปืนข้างๆ อย่าง เอ็ม เค สิบสี่ กับ จี สาม จี สาม น่าจะชนะในเรื่องการคุมปืนครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากยิงรัวมากอยากเล่นระยะกลางเคาะเอาแม่น จี สาม อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เอ็ม เค สิบสี่ แต่ เอ็ม เค สิบสี่ มีความสามารถในการลั่นที่สูงกว่า ยังไงภาษีในการเทรดทุกระยะ เอ็ม เค สิบสี่ อาจจะกินกินขาดครับทีนี้มันก็ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้คนเล่น จี สาม มากกว่า ก็คือเรื่องของราคาปืน อ่า อย่างทุกวันเนี้ยคนเล่น เอช โฟร์ ก็ก็มีเยอะ แต่ผมก็จะเล่นพวกเป็นพวก เอฟ เอ็น สองพัน อย่างเงี้ย เพราะว่าราคาปืนในราคาที่แบบว่าแสนต้นๆ ไปจนถึง สองแสน คุณสามารถเทียบกับ เอช สี่หนึ่งหก ได้แพ้แค่ Fire Power drop ลงมาหนึ่งระดับ อะไรอย่างเงี้ย มันมันมีผลสำหรับสาย budget มากๆ อืม จี สาม ก็เลยอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับผู้เล่นระดับ อ่าล่างไปจนถึงกลาง หรือผู้เล่นระดับสูงบางคนที่อยากประหยัดเกี่ยวกับตัวละอ่าตัวปืน ก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีครับ เอ็ม เค สิบสี่ นี่ผมว่าเผลอๆราคาอาจจะใกล้เคียงอ่าใกล้เคียงกับ เอช โฟร์ เลย อาจจะ สามแสน หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันไปนะ นี่ยังไม่พูดถึงแม็กกลมนะ อย่าลืมนะครับว่าพวก เอ็ม เค สิบสี่ มันจะต้องมีแม็กกลม ซึ่งราคาแม็กกลมมันส่วนใหญ่มันจะแพง มันก็จะเผลอๆแม็กละ สี่หมื่น อะไรก็ว่าไป แพงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ถ้าไม่แพงอันเนี้ยแปลก โอเค ก็ stat ให้ดูคร่าวๆแล้ว ก็น่าจะพอตัดสินใจกันได้ว่า clan อยากจะเล่นปืนอะไรในอนาคต อืม แต่ผมคิดว่าทุกคนก็คงเอาไปลองทุกปืนอยู่ดี <laughs> โอเคไปกันต่อ ซี ซี ที วี เอ่อ สองแง่สองงามมาก ใกล้เคียงกับคำว่าควรโดนด่าไหม อ่า แต่ก็มองอีกแง่หนึ่งก็เป็นความหลากหลายของ gameplay ถ้าคุณสามารถยึดห้องที่มี ซี ซี ที วี ได้ คุณก็มีความสามารถในการคุม position ในการหาหนู คุณอาจจะทิ้งผู้เล่นไว้หนึ่งคนให้เขาระวังตัวเอง แล้วก็กระจายผู้เล่นสามคนเคลียร์รอบ map อันนี้คือ ซี ซี ที วี ที่อยู่ใน map ที วี นะครับ ผมไม่รู้ว่า map อื่นมีไหม แต่ meta จะเปลี่ยนทันทีครับ ถ้าเกิด ซี ซี ที วี มันล็อกจุด get ปะ ถ้าสมมุติ ซี ซี ที วี มันกดได้แค่ห้องนี้อ่ะ คนบางกลุ่มอาจจะมายึดจุดตรงนี้ก่อน เพื่อที่เขาจะสามารถสำรวจ map ได้ แล้วก็สามารถดูได้แบบ เออ get info ได้อะว่าคุณจะสามารถไปเล่นตรงจุดไหนบ้าง มีหนูอยู่ตรงไหนหรือเปล่า จากที่ผมเห็นตอนนี้มันมีมุมกล้องอยู่สองมุม คือมุมโซฟาที่อยู่ใกล้ๆกับ อ่า library กับ อ่า director อ่า แล้วก็ตรงทางออก main อ่า แค่สองทางนี้ก็ถือว่ากิน info ได้เยอะแล้วนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกหลายจุดที่สามารถ ซี ซี ที วี สามารถส่องได้ ดังนั้น gameplay เปลี่ยนระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ ผมคิดว่า เอ่อ ไปกันต่อเลยแล้วกัน ข้ามไปที่ Direct Reload อันนี้เป็นจุดที่ทำให้โดนด่าเยอะมากๆ คือใต้คอมเมนต์นะครับ ของคลิปที่ผมไปดูมามีแต่คนบ่นเรื่อง Direct Reload ที่มันน่าเกลียดไปอ่ะ แบบนี้กลายเป็นว่าคุณจะมี magazine ไปทำไมอ่ะ แบบนี้ผมไม่ใส่แม็กร้อยไปเลย แม็กห้าสิบอย่างเงี้ย แล้วยัดตรงไม่ดีกว่า ลูกหมดก็วิ่งหนีดิ ยังไงผมก็คงไม่วิ่งสับแม็กอยู่แล้วอ่ะ ห้าสิบนัดอะคุณ อาจจะแปะสำรองไว้ได้ก็แล้วแต่ แต่คือการที่คุณยัดแม็กได้ตรงๆอย่างเงี้ย มัน มันลดเวลาไปเยอะมาก ในแง่นึงมันก็ดีครับ ในแง่แบบการใช้งานอ่ะมันดี มันสนุกแหละ แต่ในแง่แบบคนที่พกแม็กไปเยอะๆอย่างเงี้ย อ่า ถามว่าใครจะพกแม็กไปเยอะๆอะทีเนี้ย คุณจะได้ไปถอดกระสุนเขาอีกไหม คุณจะได้ไปถอดกระสุนจากคนที่คุณยิงไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าคิด แต่ส่วนตัวผมมาชอบ ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่คนเขาบ่นกันเยอะจริงๆในคอมเมนต์ ก็อย่างว่าครับ ความชอบส่วนบุคคล ความเห็นส่วนบุคคลว่าคุณจะชอบไหม ไปกันต่อนะครับ Kill Indicator เนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะโดนด่า ส่วนตัวผมมองว่า กลางๆนะ ผมไม่ติดใจอะไรมาก แต่มองในแง่ของ gameplay ถ้า ถ้านะ ถ้า Kill Indicator มันขึ้นแค่ว่าเพื่อนเรายิงคนไหนล้ม ยิงคนไหนตาย อันนี้ผมไม่ติด เราสามารถนับได้ถ้ามันเป็นฝั่งของเราเอง แต่ถ้า Indicator มันขึ้นของทั้งเกม แปลว่าคุณจะสามารถนับปาร์ตี้ได้ นับคนได้ ซึ่งมันแย่ครับ คิดภาพว่าคุณสามารถ get info ได้ ทุกอย่างแบบนี้คนจะกล้าเล่นไหม คนจะแบบว่าเขาจะไม่รอ Kill Indicator ขึ้นค่อยวิ่งเหรอ อ่า แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่ง ถ้า Kill Indicator มัน โอ พี มากๆ ขนาด get info ได้ ใส่เก็บเสียงทำไมวะ เออ คือ ยังไงดีอะ ผมไม่รู้จะ จะ พูดยังไงอะ คือเก็บเสียงภาษีมันก็น้อยอยู่แล้วอะ คือมันแค่ทำให้คุณไม่รู้ว่าโดนยิงจากไหน หรือแบบว่า คือการที่จะบอกว่าแบบทำให้คนไม่ได้ยินเลย มันก็ไม่ใช่อ่ะ แมปทีวีอ่ะ ผมเล่นแมปทีวีอ่ะคุณ ดังนั้น Kill Indicator นี่ต้องรอดูครับว่ามันจะขึ้นแบบทีมหรือแบบเดี่ยว เอ่อ ทั้งแมป ถ้าขึ้นทั้งแมปก็โดนสาปส่งระดับหนึ่งครับ ก็ไม่น่ามีอะไรละในส่วนของ Kill Indicator เหมือนเป็นผมมาบ่นมากกว่า ไม่ได้มานั่งอะไร ไปกันต่อ New Extract ทางออกใหม่ของ Map ที วี จริงๆมันมี เอ่อ อัปเดตเกี่ยวกับตัว map ด้วยที่เป็นจุดอัปเดตแบบพวกห้องใหม่ๆ เอ่อ จุดฟาร์มของใหม่ๆ อะไรเงี้ย แต่ผมจะขอข้ามไปแล้วกันให้คุณไปดูใน map กันเลย เพราะผมไม่ได้สนใจเรื่องจุดฟาร์มขนาดนั้น แต่ว่า X เอ่อ ทางออกใหม่สำหรับผมใน map ที วี อันเนี้ยค่อนข้างสำคัญ ผมก็เลยเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกัน map ที วี จะมีจุดออกใหม่ตรงลานจอดรถตรง park room ที่อยู่ซ้ายล่างของ map ซึ่ง จุดเนี้ยเป็นจุดที่หนู อยู่เยอะมากๆ ตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าเกิดหนูอยู่เยอะขนาดนี้เข้าสองประตูยังไงก็ซวย แต่ทีนี้จากที่คุณเห็นนะครับ ห้อง pool room ที่อยู่ชั้นสองอ่ะมันโดนเจาะลงมาทำให้ รูปแบบของ map ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ซึ่งผมมองว่าน่าสนใจมาก หนูอาจจะไม่หลบอยู่ใน park room แล้ว แต่ทีนี้ต้องดูว่ามันจะไปหลบอยู่ไหน ถ้าเป็นผมผมก็คงไปหลบห้องปั๊มแหละทีนี้ใกล้ๆกัน เพราะว่า park เนี่ยมันทางเข้าสามทางแล้ว เล่นยากกว่าเดิม แต่ เออ พูดถึงถ้าเกิดมาเจาะ park room อย่างเงี้ย ไอ้พวกข้างล่างนะครับ มันจะตีได้เยอะกว่าเดิมอีกนะ แปลว่าการที่คุณอยู่ห้อง gen อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี ห้อง gen จะโดนตีได้ทั้งเชื่อม ทั้งห้อง pool room ทั้งห้องเชื้อ ทั้งบันไดลิฟต์ อ่า หลายทางมาก ตอนนี้การเลือกเล่นที่ gen room อาจจะไม่ใช่ทางเลือกของคุณอีกต่อไป ก็ต้องรอดูนะ บางที player อาจจะมองไม่เหมือนผมก็ได้ แต่ละคนมีความเห็นไม่เหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่า gen room โดนตีได้หลายทางมาก ต้อง scout หลายทางมากอะ ไปกันต่อ ที่ไอเทมใหม่ ก็มีพวกของแดงเข้ามาใหม่ ที่น่าสนใจก็คือไอตัว อ่า น่าจะเป็นที่เก็บวัคซีนมั้ง ที่เก็บเชื้ออะไรสักอย่าง ราคาประมาณเจ็ดล้าน ราคาเข้าจริงไม่รู้ว่าจะเจ็ดล้านอยู่ไหม แต่ในเซิร์ฟ mobile มันก็ราคาประมาณนี้ครับ mobile น่าจะ น่าจะ มันจะถูกกว่านี้แหละ แต่พอมาอยู่เซิร์ฟเรามันก็ควรจะแพงขึ้นนะถูกแล้ว ราคาก็น่าสนใจนะ ก็เกือบเกือบ ซี ดี อะครับ ได้ทีก็กรี๊ดกันอยู่ มันเจ็ดล้านอยู่นะ ห้าหกเจ็ดล้านอะ รอดูเอาอีกทีว่าราคาจะเป็นยังไง แล้วก็มีพวกของทองเล็กๆน้อยๆอัปเดตเข้ามา แต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงคุณอยู่ดี การที่มีของทองอัปเดตเข้ามาไม่ได้หมายว่าความว่าคุณจะดวงดีขึ้นนะ <laughs> อ่ะไปกันต่อ อ่า อันเนี้ยผมชอบมาก มองได้สองแง่แหละ เหมือนเดิม มันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ ผมว่าอันนี้ ใครจะด่าก็ด่าไป แต่ผมชอบคือ Secure Container ถามว่า Secure Container ทำอะไรได้ Secure Container มีความสามารถในการที่คุณสามารถเอาของอ่ะ ยัดเข้าไปใน Secure Container ได้ แล้วพอจบแมตช์มันจะส่งให้คุณทางจดหมาย ทีนี้ผมไม่รู้ว่าตายนับไหม หรือแบบว่าคนอื่นมาสามสามารถมาเปิด Secure Container แล้วเห็นของข้างในไหม อันนี้ผมไม่รู้เลย แต่ว่า ในกรณีที่แบบคุณเคลียร์หมดแมปแล้ว เอาของไปยัดใน Secure Container มันก็จะช่วย save ช่องให้คุณได้ อย่างถ้าอย่างผมก็คงเอากระสุนไปยัดเหมือนในรูปนั่นแหละ กระสุนของทองของแดง เออว่ะ พูดถึงของแดง ถ้า ถ้าแบบนี้ หนูมันไปวิ่งห้องเหลือง แล้วมันวิ่งมาเปิดสีเขียว มันจะไม่ชิบหายเหรอ แบบนี้คนมันจะได้ล่าของแดงกันปะ เออ ก็น่าคิด แต่คนส่วนใหญ่ก็คงมี save กันแหละเนาะ ก็อาจจะปัดตกไป แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ อ่า Secure Container ที่ในคลิปเขาพูดมา เหมือนว่าจะเป็นแบบ random นะ ผมไม่ชัวร์ จุดอาจจะไม่ได้เกิดแบบ fix หรือเปล่า ก็อันนี้คือไม่ชัวร์เหมือนกันครับ แค่ฟังมา เพราะว่ามันยังเป็นเซิร์ฟ test แล้วก็เป็นแค่ leak ที่หลุดออกมา Trophy สิ่งที่เรารอกันมานานมากๆ กูจะได้เอาเพนกวินไปใส่สักที เหี้ย ควรจะมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแหละ ระบบไม่ได้มีอะไรยากเลยแค่เอาของไปตั้งเนี่ย อ่ะ ถือว่าบ่นแล้ว คือ Trophy เนี่ยจะเป็นห้องที่ให้คุณสามารถเอาของไปตั้งโชว์ได้ พวกของแดง พวกสิงโต พวกอัลบั้มที่คุณเก็บมาคุณสามารถตั้งมาโชว์ใน Trophy ได้ เพื่อนสามารถไปส่องหน้าโปรไฟล์เพื่อดู Trophy ในคลังคุณได้ ซึ่งผมก็มีเพนกวินของผมอยู่ อ่ะ ซึ่งอยู่ในคลังของผม ไอ้เพนกวินตัวเนี้ยอยู่มานานมาก คุณก็จะสามารถเอาไปตั้งในใน Trophy Room ได้ ซึ่ง เอ่อ พวกของพิเศษนะครับ ผมต้องพูดก่อนว่าพวกของพิเศษอย่างเพนกวินหรืออะไรที่มัน limited ที่มาในช่วงอีเวนต์ คุณสามารถใช้แค่หนึ่งอัน เพื่อยัดเข้าไปใน Trophy Room ได้ แต่ถ้าเป็นของแดงชิ้นอื่นๆ อย่างเช่น สิงโต อะไรอะ พวกถ้วยกาน้ำชาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นของโมบายคุณต้องใช้เหมือนกัน ห้า ชิ้นเพื่อที่จะไปตั้งโชว์นะครับ คุณต้องมีของซ้ำกัน ห้า ชิ้น หรือ สาม อันนี้ผมไม่แน่ใจเพื่อไปตั้งโชว์ แต่ในกรณีของ ซี ดี แดงผมไม่รู้ ซี ดี แดงอาจจะใช้อันเดียวหรือเปล่า คุณอยากไปตั้งโชว์ไหม อ่า แล้วก็รู้สึกว่าของตั้งโชว์สามารถดึงออกมาได้นะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าดึงออกมาได้หรือเปล่า ก็อัปเดตทั้งหมดก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าพูดมาเยอะมาก ยี่สิบเอ็ด นาที ส่วนใหญ่จะเป็นบ่นๆปนมาด้วย อัปเดตน่าสนใจไหม ก็ ถือว่าอย่างน้อยนะ จะได้มีความกระจายในการเล่นตัวกระสุนออกไปบ้าง อาจจะได้กระจายออกไปที่ เจ็ดจุดหกสองคูณห้าหนึ่ง บ้าง พวกปืนฟอลแต่ตอนนี้ก็ราคากระสุนฟอลมันก็ขึ้นอยู่แล้ว เพราะอะไรผมก็ยังไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าลงหรือยัง อ่ะ ราคายังขึ้นอยู่ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะคนดองเตรียมแพทต่อไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันเริ่มมีหลุดออกมาบ้างแล้ว เนี่ยราคา เอ็ม แปดสิบ ขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อย แล้ว แต่แต่ก่อนลูกละเจ็ดร้อยเองคุณ ราคาขึ้นเยอะมาก ก็แปลกเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละครับ พอแพทหลุดคนก็กัก เริ่มกัก ราคาของก็เริ่มขึ้น ตลาดก็โฟลว์แต่ของทุกอย่างก็แพงขึ้น เพราะว่า ต้องพูดตรงๆว่า ผมมองว่ามันเฟ้ออ่ะ เออมันยังไม่มีระบบระบายออก ก็น่าจะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับ ผมก็จะไม่ขอยืดความยาวสาวความยืดมากกว่านี้ละ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่น Arena Breakout นะครับ ถึงผมจะสนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็เถอะ แต่ก็ยังรักเกมนี้อยู่ครับ ขอให้ทุกคนโชคดี เจอกันครับ